พรุ่งนี้ครับวันศุกร์ที่ 20 มกราคมนะครับจะเป็นวันครบรอบ 100 วัน แห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ โดยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกนะครับถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยด้านการเกษตรครับโดยเฉพาะการพลิกฟื้นผืนดินนะครับให้กับชาวดอยได้มีอาชีพครับทางกรมวิชาการเกษตรได้น้อมรำลึกถึงพ่อหลวงเส้นทางที่พระองค์เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรตามรอยที่พ่อสร้างซึ่งวันนี้ครับคุณพิพัฒน์ปิ่นระโรจน์นะฮะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ทุ่งหญ้าในพื้นที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ที่ชาวเขาเคยใช้เลี้ยงสัตว์ถูกพลิกฟื้นให้กลายมาเป็นสถานีทดลองเกษตรตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ปัจจุบันคือศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวาง พระองค์เสด็จมาที่นี่ถึง 3 ครั้งตั้งแต่ปี 2523 ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งผ่านโครงการหลวง พัฒนาการเกษตรบนพื้นที่สูง สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชาวไทยภูเขา ลดพื้นที่การปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพที่มั่นคง เส้นทางตามรอยที่พ่อสร้างบอกเล่าถึงประวัติทรงงานด้านการเกษตรที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะพืชเมืองหนาวอย่างแมคคาเดเมีย นี่เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของเส้นทางตามรอยที่พ่อสร้างเป็นระยะเวลากว่า 33 ปีแล้วนะครับที่แมคคาเดเมียทรงปลูกต้นนี้ยังยืนต้นอยู่ครับและก็เป็นกิ่งพันธุ์แพร่ไปในหลายดอยในจังหวัดภาคเหนือสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวเขาครับ เกษตรกรชาวเชียงรายบอกเล่าถึงความภูมิใจความมีอยู่มีกินด้วยพระบารมีและการสร้างอาชีพหากไม่มีวันนั้น
พระมหากรุณาธิคุณ เพราะว่าเราได้ อาชีพที่ยั่งยืน
พวกเขาไม่มีวันนี้
มีพระมหากรุณาธิคุณแบบล้นพ้นมาก เพราะว่าเราได้ อาชีพที่ยั่งยืน แล้วก็ได้สิ่งแวดล้อม กลับคืนมาครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมจาก ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจากต้นจากแมคคาเดเมียฮะ
ปัจจุบันถือว่าผลผลิตพอไหมในการ
ไม่พอครับผม เพราะว่าความต้องการของตลาดมีเยอะมากครับ
ในอนาคตจะมีการส่งเสริมปลูกเพิ่มขึ้นและพัฒนาพันธุ์ให้เพียงพอต่อความต้องการบริโภครวมถึงการสร้างรายได้
ในช่วงนี้เราได้มีการทดสอบเรื่องของพันธุ์ใหม่ๆนะครับรวมการผลิตพันธุ์เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรใน กลุ่มต่างๆซึ่งอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้ปลูกพันธุ์ที่เหมาะสมกับท้องถิ่นอันนี้เป็นอันดับแรกเลยส่วนที่2ก็คือเราได้เพิ่มศักยภาพของศูนย์ของเราในบางส่วนเนี่ยที่จะผลิตกิ่งพันธุ์แมคคาเดเมียเพื่อตอบสนองความต้องการ รวมถึงเราได้มุ่งเน้นที่จะยกระดับมาตรฐานสินค้าโดยเฉพาะวัตถุดิบของแปลงแมคคาเดเมียเนี่ยให้ได้มาตรฐาน เรานำไปสู่การแปรรูปซึ่งจะเพิ่มมูลค่ามากกว่าการที่เราจะผลิตแมคคาเดเมียผลสดแล้วก็นำไปขายให้กับโรงงานกระเทาะ
ผู้ที่ได้มาศึกษาตามรอยที่พ่อสร้างจะได้เห็นความก้าวหน้าผลงานวิจัยด้านพืชขยายผลสู่เกษตรกรศาลารถพระที่นั่งที่ย้อนรำลึกถึงพระวิริยะอุตสาหะแปลงกาแฟทรงทอดพระเนตรเส้นทางพระราชดำเนินแปลงทดลองแมคคาเดเมียกาแฟบ๊วยศาลาชมวิวท่ามกลางความสวยงามความหนาวเย็นบนดอยขุนวาง นางพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทยการทดสอบพันธุ์พืชต่างประเทศการขยายพันธุ์พืชที่ผ่านการทดสอบสู่เกษตรกรการศึกษาระบบปลูกพืชอื่นๆรองรับมูลนิธิโครงการหลวงวิจัยพืชเมืองหนาวการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าของผลผลิตในปี 2560 จะทุ่มงบ 75 ล้านสนองโครงการพระราชดำริ
ในส่วนของกรมเองเราได้ทุ่มงบประมาณมากกว่า 75 ล้านบาท ในการที่จะดำเนินการโครงการพระราชดำริต่างๆรวมทั้งสิ้น 198 โครงการโดยกิจกรรมหลักๆจะเป็นเรื่องการทดสอบระบบการปลูกพืชที่เหมาะสมในท้องถิ่นการขยายผลด้วยการทำแปลงต้นแบบและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรรวมถึงการผลิตพันธุ์ดีและกระจายพันธุ์สู่พี่น้องเกษตรกรและหมู่บ้านรอบศูนย์ครับ
โครงการพระราชดำริของในหลวงที่ผ่านมาถูกสานต่อทั้งการปรับปรุงพันธุ์พืชที่เหมาะสมต่อพื้นที่สูงขยายผลไปสู่เกษตรกรหลายจังหวัดในภาคเหนือทั้งกาแฟอาราบิก้าพันธุ์เชียงใหม่ 80 แมคคาเดเมีย 1,400 700 และ 1,000 บ๊วยพันธุ์บารมีหนึ่ง ทำให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงมีอาชีพรายได้ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น จากพระราชกรณียกิจนั้นนับไม่ถ้วนที่พระองค์ทรงทุ่มเททรงงานอย่างหนักเพื่อปวงประชาวันนี้รอยเท้าที่พ่อสร้างจะเป็นเส้นทางที่ประสงค์นิกรชาวไทยจะสืบสานพระราชปณิธานต่อไป รพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพอิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ NOW26 รายงาน